ไม่ตื่นเต้นค่ะรู้สึกว่าอุ่นใจ
อุ่นใจไหม
อุ่นใจกว่าไปคนเดียวสำหรับแอฟนะสำหรับแอฟ
พี่แอฟเหมือนกันที่เวลาถ้าเกิดว่ามีคนที่แบบเชื่อใจอย่างเงี้ยไปด้วยอ่ะมันจะรู้สึกว่า เออมันอุ่นใจขึ้น ครับ
ก็เป็นครั้งที่สองของเราสองคนนะคะสำหรับงาน Beauty Gem ค่ะ ค่ะ
เป็นไงคะชุดวันนี้สวยงามไหมครับ
โอ้สวยตั้งแต่โดยเฉพาะเครื่องเพชรค่ะแล้วก็ชุดก็สวย
ต่อชมดุจเจ้าหญิงไหมครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
เหมือนเจ้าหญิงไหมคะ
ไม่จริงๆแล้วคือผมว่ามันเป็นพวกเครื่องประดับเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้คนเราทุกคนดูแบบ มีเปล่งประกายขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่สวยอยู่แล้วก็สวยขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของพี่ต่อเขาก็มีนะคะ
เออเป็นยังไง
จริงๆของผมอะอันหลักคือถือเอาอะเพราะว่าจะติดก็ได้หรือว่าจะถือก็ได้ แต่ว่าเก็บไปแล้วอะครับตอนแรกอยากเอามาโชว์ตรงนี้มากเลยฮะเพราะว่ามาไม่ทันฮะ
มูลค่าของแอฟไม่ทราบค่ะแต่ว่าสำหรับสร้อยเส้นนี้ก็อันนี้ เม็ดนี้ประมาณ40กะรัตค่ะ
เล็งไว้สักชิ้นสองชิ้นไหมคะพี่แอฟ วันนี้
เล็งชิ้นไหน
อะไรฮะ
เล็งเพชรบ้างไหมคะวันนี้
เลือกไว้บางอย่าง
วันนี้ก็เหมือนแบบว่าเรามาเป็นคู่ตอกย้ำกระแสที่เราละครเพิ่งจบไป
ค่ะ
คู่เจ็ดคู่เราก็ยังกระแสก็ยังมีอยู่เนาะพี่แอฟ
คือหลังจากละครจบก็คือแบบรับงานคู่เรื่อยๆใช่ไหมครับพี่แอฟ
ค่ะก็ตามวาระโอกาส
มันแล้วแต่โอกาสเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะค่ะ
พูดไม่ถูกเหมือนกันครับ
ก็มีบ้างค่ะ
ยังตื่นเต้นไหมครับเวลาออกงานคู่ด้วยกัน
ไม่ตื่นเต้นค่ะรู้สึกว่าอุ่นใจ
อุ่นใจไหม
อุ่นใจกว่าไปคนเดียวสำหรับแอฟนะสำหรับแอฟ
พี่ต่อเป็นไงบ้างคะออกงาน
ตื่นเต้นครับจริงๆผมตื่นเต้นทุกงานครับงานเดี่ยวก็ตื่นเต้นครับ
เออ
จริงๆพี่ๆที่เจอผมบ่อยจะรู้ว่าผมตื่นเต้นทุกงานอยู่แล้วครับ
ยิ่งออกงาน
ไม่แต่ว่าจริงๆเวลาเป็นเหมือนพี่แอฟเหมือนกันที่เวลาถ้าเกิดว่ามีคนที่แบบเชื่อใจอย่างเงี้ยไปด้วยอ่ะมันจะรู้สึกว่า เออมันอุ่นใจขึ้น ครับ
ฝาก ฝากงานเพื่อนๆเลยค่ะอยู่ที่เจมส์ค่ะพี่แอฟก่อนก็ได้
ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงาน Beauty Gem ก็คิดว่าแฟนๆ Beauty Gem คงจะรู้อยู่แล้วว่าทุกครั้งที่มีการจัดงานเนี่ยคือจะมีของให้ดูเยอะมากนะคะแล้วก็น่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้เราชมกันในแต่ละซีซั่นนะคะโดยเฉพาะซีซั่นนี้แอฟว่าเนี่ยก็มีสร้อยเส้นนี้นะแล้วก็มีของต่อที่เป็นเข็มกลัด
ใช่ฮะเดี๋ยว insert ภาพเลยนะ
ใหญ่กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้มาชมกันเยอะๆนะคะ
เครื่องประดับผู้ชายก็มี
ครับฝากด้วยเช่นกันครับคือจะบอกว่าหลายๆคนชอบคิดว่าเครื่องประดับแบบส่วนใหญ่จะเทไปทางผู้หญิงซะเยอะแต่ผมว่าวันนี้มันหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปแล้วก็ สุดท้ายแล้ว มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มัน สวยงามแบบดูน่ามีเก็บไว้อะไรอย่างงี้มั้งครับ ก็ฝากด้วยครับ